สวัสดีครับอยู่กับผมมอรักนะครับผม วันนี้เราจะมาทดสอบ อะไรนะการแต่งพาราใหม่ครับว่าจะยิงดีหรือเปล่าเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ลองมาดู ตอนนี้ค่า FPS กำลังพอดีเลยนะครับ กำลังเหมาะพอดีเลย โอเคอยู่ แต่เน็ตไม่เคครับ <laughs> เน็ตตอนนี้เน็ตไม่เค
Бросаю гранату! Граната противника! Бросаю гранату!
ของคุณตู้ๆขอรู้นะครับว่าผมจะปาระเบิดใส่ หลบไปเลย นั่นมาถึงนี่แล้ว
Отставить!
Charge set.
Вперед!
พลาดแล้ว
Пошел, пошел, пошел!
ที่หนึ่งมันก็ M4 นะครับ
Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено!
เกือบล้มครับผม
Мы их прикончили!
เฮ้ย ไม่ทัน
Target destroyed. Operation failure. Return to main base.
โห โทษแล้วกัน
Так держать!
เป็นไงล่ะครับพี่น้อง ต้องขอโทษเลย งานงอกเลย แล้วไม่แค่แอบทำไมที่เดียวกันวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
Стой! Отставить!
มีฝั่งสไนเยอะมากครับ น่าล่วง ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
Бросаю гранату! Противник! Мы их прикончили!
ล่วงไปหนึ่ง
Бросаю гранату! Противник уничтожен! Сопротивление противника сломлено!
ไม่โอเคครับพาราผมยิงไม่โอเค พลาดเยอะ
Friendly troops eliminated.
ยิงเข้าแค่
Operation failure. Return to main base.
10 หรือ 20% <laughs> น้อยมากครับน้อยมาก ตกใจเหมือนกันอยู่ดีโดดมา
Молодец!
ทีมมันได้ไป2แต้มแล้วทีมผมยังสะบึ้งทึ่งๆอยู่ ยิงกัน 0-2 เพราะว่าทีมรู้สึกว่าทีมจะเล่นสายวิ่งบวกนะครับโอกาสแพ้มีสูงครับถ้าเล่นสายวิ่งบวก
Меня! Меняю магазин.
วิ่งบวกมันไม่ได้เก่งเสมอไปนะ แต่คนวิ่งไปนู่นแล้ว ก็ถือว่าไปไวเหมือนกัน ผมกลัวระเบิดเมื่อกี้แม่งตกมาหัวเลย ตกใจมาก
Противник уничтожен! Бросаю гранату!
ลองดูถ้าว่าจะโดนหรือเปล่า
Мы их прикончили!
โดนคนเดิม
Благодарю. Понял.
ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรโผล่มา ที่สิ่งที่กลัวที่สุดในตอนนี้ก็คือสไนนะครับ
Противник обнаружен. Понял.
แต่ผมไม่รู้ว่าฝีมือตัวเองกลับมาพอตัวหรือยัง ขอลองทดสอบอะไรสักหน่อย
Противник уничтожен! Противник уничтожен! Противник! Да! Мы их прикончили!
Eliminate.
กี้เห็นตอนครับกระบาล
Operation success.
แตก
Return to main base. Your efforts are commended.
ปลาร้าสายใหม่ครับเพิ่งแต่งมาสดๆร้อนๆเพิ่งเล่นได้ซ้อมได้ตานี่ตาที่2นะครับเมื่อกี้เล่นมารอบหนึ่ง
Объявляю благодарность!
เล่นในห้องนี้นะครับแต่ไม่ได้อัดนะแค่ว่ามาซ้อมพาราเฉยเซิร์ฟว่าพารามันยิงดีพอหรือเปล่าดีพอที่จะแทนว่าพาราผมอันเก่าหรือเปล่า แต่อันเก่าก็ถือว่าสุดยอดนะแต่มานี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยิงดีพอที่จะเข้า
Противник! Противник сзади!
ตัวทุกนัดหรือเปล่า
Отставить!
เห็นไหม พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดหนัก แล้ว
Впереди враг! Противник обнаружен! Противник!
มีคนดูให้นะครับ ผม เคลียร์สไนด์นิดนึง รู้สึกฝั่งนั้นมีลูกซองตัวหนึ่งเซล
Бросаю гранату!
Впереди враг!
Бросаю гранату! Противник уничтожен! Мы их прикончили!
หน้าสอง สวย ใจเย็นพ่อคุณ อีกฝั่งครับเป็นน่าจะเป็น VN นะครับปิง59ถือ MC A1
Charge set.
นั่นระวังครับโทษทีครับผมไม่รู้ว่ามันอยู่
Так держать!
นี่คนนี้ก็ MC A1 ครับ แต่งใส่08 8วะ08ทั้งตัวเลยครับ ยกเว้นหมวกนะครับหมวกแคส
Charge defused.
Молодец!
นั้น 08หมดเลย
Operation success.
Объявляю благодарность!
Return to main base.
แต่
Your efforts are commended.
เกาะ อะไรวะเนี่ย น่าจะเกาะอะไรวะจำไม่ได้ครับดูไม่ออกครับดูไม่ออกว่าใส่เกาะอะไร <laughs> โทษที ผมเดาไม่หมดเล่นหลายเกมเหมือนกันงงตัวเองนะว่าอะไรยังไง
Противник обнаружен!
อีกฝั่งครับอีกฝั่งรู้สึกว่าสไนจะเปลี่ยนจุดยิงแล้วนะครับว่าโดนผมดักระเบิดไปเยอะเกินรู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนจุดยิงอาจจะเปลี่ยนไปตรงบันไดนะครับผม แต่รู้สึกว่า
Противник обнаружен!
บ้านกลางวิ่งกันทบๆเลยครับ นั่น เดี๋ยวต้องมีล่วงครับ
Противник! Граната!
เราไปทดลองครับว่าจะอยู่กันหรือเปล่า
Бросаю гранату! Бросаю гранату!
It's an enemy grenade!
Сопротивление. Противник уничтожен!
โอ้เยอะไป
Eliminated.
<laughs> กี่ ตัว 2หรือ 3 2หรือ
Charge set. Operation failure.
3 1ละโผล่มา2นั่นไง2หรือ3ไอ้เหี้ยไม่เห็นตัวแรกวิ่งเข้า
Return to main.
ไอ้เหลือง
Нужно подкрепление!
อีกตัวโผล่มาเฉยเลย อีกทีมผมมันแค่ว่าเล่นล่าแบบว่าสายกันแต่เล่นล่า ผมก็ไม่รู้ว่าล่าแล้วจะได้อะไรครับ ก็วิ่งล่าสไนก็เยอะสไนเยอะเกินที่ สู้อย่างนี้
Впереди! Граната!
Нас обошли с тыла!
โอ้ยอันนี้พลาดเองครับ ดิน สองเข้า สองสอง ซากโอกาสเก็บมันไม่หมดหรอกครับรู้สึกว่าซากและทีมออกกัน แล้วว่า เล่นสายบวกอ่ะมันบวกแล้วมันไม่ได้อ่ะ แล้วว่าบวกไปมันก็ได้ใจความอะไรอ่ะ คุณต้องดักอ่ะแล้วแม่งวิ่งอะไรนะวิ่งบุกไปทาง ลงอะไรนะ ลงวายวิ่งบุกไปทางลงวาย สี่สองคนนะสองสองสามหรือไม่ดูผิดนะครับวิ่งไป ก็นึกว่าจะยิงได้อย่างงู้นอย่างนี้
Сопротивление противника сломлено!
วิ่งไปล้มกันหมดผมก็ไม่เข้าใจชั่ว
Friendly troops eliminated.
ล่วง
Operation failure. Return to main base.
เหตุผลที่แพ้อยู่ที่อาจจะดักถึงผมจะยิงคนเดียวได้ แต่ เชื่อฝีมือผมเหรอ
Excellent.
ผมไม่ได้เก่งว่าเก่ง ระดับประเทศ
C4 down! It's an enemy grenade!
อย่างงู้นนี้ผมไม่ได้อะไร
It's the enemy. C4 down!
เกมนี้ผมไม่ค่อยลงทุนอะไรครับ
C4 down!
แค่เติมแค่นี้ก็พอแล้ว
On my way.
ไม่ต้องไปอะไรนักหนากับมัน
It's the enemy.
แค่อยากเล่นมันมาให้สนุกของตัวเองก็พอใจแล้ว ขอแค่เล่นแล้วไม่แหลก ก็พอใจแล้วครับเล่นแบบว่าเน็ตไม่อยู่ดีกระตุก
Well done.
พอใจละอยู่ดีๆไม่วาร์ปอะไรประมาณนี้ นั่นแหละครับโคตรพอใจเลย สีโฟตกแล้ว
They're flanking us.
เป็นไงล่ะ ไม่รู้นะไม่รู้ว่าสไนฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหน ไม่รู้อะไรเลย โซยละ คนส่องอยู่บ้านแดง
Enemy spotted.
เอาผมเลยครับเมื่อกี้วิ่ง มาล่าเลย
Set the charge now! Requesting operation area reconnaissance.
โอ้ยพลาดเอง หัวแตก ยิงไม่เข้าเลยใจสั่นเกินนะ อ้าว
Enemy down! Troops eliminated.
000.15 คนไทยเหรอ
Operation return to main base.
นึกว่า ผมนึกว่า VN เคยจริงๆครับผมทายผิด
Outstanding.
ไม่ผมไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับเขาเลยว่า เป็นคนไทยหรือเขาเป็น VN
Volunteer. The enemy. Changing magazine.
อยู่ที่กำแพง โดดไปยิงเลยยังได้อะ
On our flank. Go, go, go!
รอไปก่อนครับ
It's the enemy.
รู้สึกว่าทีมอะเล่นรีบเกิน รีบบุกเกิน
Charge.
คุณอาจจะเสียวิ่งไปตายก็ได้
Dead ahead.
ตรงนั้นว่าง
Enemy spotted. Changing magazines. It's the enemy. Dead ahead.
อย่าเข้าสองไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าสอง
Enemy spotted.
อย่าสองครับผมไม่แน่ใจว่าสองมีอะไรหรือเปล่า
It's the enemy.
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งส่องเดียวเลยเว้ย แล้ว M4 แล้วตัว M4 เป็นตัวมา แพ้หมดอ่ะดิ ช่างเถอะเอาคลิปนี้ลงฮาก็พอผมไม่สนใจแล้วสนใจแค่ว่า
Apologies.
ทีมมันเล่นไม่ได้ รีบเกินปล่อยทางโน้นปล่อยทางนี้กัน <laughs> ตลกดีครับเล่นเอาฮา ทีมมันไม่ค่อยได้อะ หลัง ด้านหน้า ฟังแค่นี้ฟังเสียงแค่นี้ยังผิดเลยบ้าบอ ปืนนี้มันยิงรัวขนาดนี้เลยเหรอ ว่าไปเลยทำไมเรา เอางง
Eliminated. Operation failure. Return to main base. Requesting primary target information.
ฝั่งโน้นมันดีตรงมี M4 ตัวหนึ่งนะครับ M4 ตัวหนึ่ง
It's an enemy grenade! Enemy grenade!
โอ้ไอ้นี่มาไงล่ะเนี่ยงงเลยกู มันคมมาแต่ไกล เอาทำอะไรอ่ะ เอาแล้วครับ ดินมาครับดินมา
Go, man.
ดินมา อ๋อดินเพื่อนตัวเองด้วย โอ้วิ่งเอาวิ่งเอาคนนี้ไม่งง เดี๋ยวครับดูครับดูใครดี
Go, go, go.
คนยิงอะไรอ่ะ
Apologies. Dead ahead.
จะบอกว่า พาราใส่ผม
They're flanking us.
ใส่เฉพาะไอ้08ครับใส่08อย่างเช่นคนนี้ก็ได้นะครับ
Roger.
ใส่08ไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่เกราะ ใส่แค่รองเท้าใส่แค่ถุงมือเกราะหมวกแค่นี้ก็โอเคครับ
Charge. Unable to comply.
ง่ายอยู่ แต่ก็ต้องยิงเป็นจังหวะแบบว่า ใส่ยิงแบบว่าเป็นจังหวะแค่3นัดอาจจะ 3นัดอาจจะ3หรือ2แค่นั้นแต่ถ้า
Enemy spotted.
ใส่รองเท้า09กับถุงมือ09รู้สึกว่ามันจะลดแรงดีดแบบว่าลดแรงดีดขึ้นมานิดนึงแต่มันก็ยิงโอเคนะครับถือว่ายิงโอเคใช้ได้เลย ถือว่ายิงโอเค ยิงว่ายิงง่ายกว่าเดิมคมกว่าเดิม
Charge! Set the charge! Roger.
แดงแดงแดง
It's the enemy.
คนเดียวก็เก็บไม่ได้อะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
Eliminate.
วิ่งงงแงะงงแงะอยู่สองสามที่
Charge commencing.
ดูละ คนเล่นว่า ตกลงคุณจะไปยังไงกันแน่
Wait. Grenade straight ahead! Enemy grenade! Dead ahead. On our six. Enemy spotted.
โอ้
They're trying to flank us. It's the enemy.
เบื่อ ว่ะ อยากจะด่าชิบหายเลย คนเดียวก็ปล่อยให้วิ่งมาหาอะไรเนี่ย คนจะซ้อมพลาแล้วก็ทีมอะไรเนี่ยไม่เข้าใจทีมเลยจริงๆอ่ะ วิ่งอะไรกัน
Go, man.
ไม่ใช่ถือ M4 นะเว้ยที่จะ วิ่งบวกให้พวกมึงเนี่ย
Get ahead. Charge. It's the enemy.
ถือพลาเว้ย พลาไม่ใช่สายวิ่งบวก ทดลองอยู่โอ้เว้ย เสียลมชิบหายเจอพวกนี้ แต่ละคนดูดิยิงกัน ออยู่บ้านไหมไม่รู้ว่าออกันทำไม ถ้าอเราวิ่งไปแล้วไม่ตายนะ
Enemy spotted.
ตบมือเลยครับ เนาะฟันกลาง3ตัว ล่วงไป1ทางบ้านเปิดแล้ว1มีตัวเดียว1มีแดง
Good job.
วิ่งกลับมาที่เดิมโอเค หน้า2
Go, go, go.
ไปดิไป ไอ้นี่อยู่หน้า2อ่ะวิ่งเข้า1ละไม่ทันละ ทันเล่นละ
Reload.
ช่างเถอะพอเถอะพอละพอพวกเนี้ย ก็วางแหละ
Roger. Enemy spotted. Enemy down.
Roger.
แค่คนเดียวยังกลัว
Operation success. Return to main base. Well done.
ถือ M4 เพื่ออะไร M4 เป็นปืนที่ยิงง่ายที่สุดในเกม แต่กลับ เล่นสายแบบกลัวๆกล้าๆ
Everyone, do as the commander ordered. The enemy.
โอ้ยมี ยูซี่ครับยูซี่ป่ะอะไรนะ MP7
Fire in the hole!
อยู่ กลาง
I'm en route.
นะครับ เป็นตัวท
Help! Set the charge now!
ี่ 7ของอีกทีม
Unable to comply. Get ahead. Unable to comply. Enemy
วิ่งถอยไป
C4 is in the hands of the enemy. The enemy. Reload! Please advise the primary target. I got one! I'm reloading!
Enemy spotted. Changing magazines.
อีกตัวไม่อยู่บ้านแดงอีกตัวอยู่บนสอง ข้างในสอง
Go, man.
ครับนึงนะครับ
Hold up.
รู้สึกว่าแดงอยู่ที่เดิม
It's the enemy.
คลิกไม่ออกครับ <laughs> คลิกไม่ออก แล้วก็ไม่วางเนาะ เสียลม
Eliminate. Operation success.
รอตั้งนานรอไอ้นี่มาตั้งนาน
Return to main base. Excellent.
อีกคนก็
Excellent.
เอ้ยชะโอ้โหพระเจ้าช่วยกินกล้วยแล้วขอบคุณเนอะ ผมว่าคุณจะเล่นอย่างนี้แล้วไปแข่งเถอะครับ
Charge. C4 down.
ถ้าแบบว่า
Hold on. Unable to comply.
ครับวับวับวับ
Stop.
ปี70
Hold up.
เฮ้ย ไม่โดดเลย
They're flanking us.
รอแป๊บว่าปิงขึ้น
Wait. Hold on.
ปิงทะลุโลก อุ้ยอุ้ย วิ่งใหญ่เลยเว้ย ตานี้มีสิทธิ์แพ้ เสียไปแล้วหนึ่งอาจจะเสียอีกหนึ่ง ถ้ามันไม่ถอยจากตรงนั้น
Well done. Did you not hear your orders? On our flank. Wait.
อีกฝั่งผมไม่กลัวนะครับผมกลัวปิงตัว เอง
On my way. Enemy spotted.
กลัวปิงกับกลัวทีมไม่ช่วย แค่ นั้นแหละกลัวแค่นั้นแต่ตอนนี้
I'm en route.
เน็ต 70ยังวาบวาบอยู่เลย
Go, man. I need help.
<laughs> เราว่าวาบ มันจะไปยิงยังไงล่ะทีนี้
Requesting primary target information. On my way. Reload.
ยิงมาจากไหนน่าจะอยู่ตรง ด้านบน
Stop.
บนเลยนะ ปิงผมจะขึ้นอยู่เลย
It's the enemy.
อยากจะบุกอยู่นะ
Dead ahead. Fire in the hole! Good job. Enemy spotted. Go, go, go. Set the charge.
โอ้ยปิงขึ้น
C4 down. Unable to comply.
It's the enemy.
C4 down. Unable to comply.
เสียงดิน
Dead ahead. The enemy has the C4.
วิ่งใหญ่เลย
Unable to comply.
It's the enemy.
ดูวาร์ป ดูวาร์ป
Charge.
I'm en route. Go, man. Go, go, go. Charge. Go, man. Go, go, go. Charge. Go, man. Enemy down! Charge. Hold on. Go, go, go. Mission time complete. Return to main base.
แพ้ครับแพ้ ลูกทีมไม่ยอมทำอะไร ช่างเถอะ ผมไม่ซีเรียส แพ้ละอนาถ